วันนี้ไปติดตามในเรื่องนี้นิดหนึ่งนะคะ ทางเจ้าหน้าที่สืบนครบาลนะ เขาไปจับกุมผู้ต้องหา อ้างตัวนะคะ ว่าเป็นที่ปรึกษาการเมือง แล้วไปหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยค่ะ ลงทุนปลูกต้นกัญชา ที่สำคัญหลบหนีคดีหมายจับมา
อืม
สิบหก คดีด้วยกัน
อืม
โอ้โห อะไรจะหลอกเก่งขนาดนั้น นะคะ ผู้ต้องหารายนี้ใช้นามว่านายเอนนามสมมุติแล้วกันเนาะ อายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับกว่า สิบหก หมายจับค่ะ ส่วนใหญ่เป็นคดีฉ้อโกง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพรบเช็คทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
ไปจับกุมตัวได้เนี่ยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่แบบว่าไปซุ่มอยู่นะคะ แล้วก็ไปจับได้ที่ อ่า ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ ในอำเภอบางแก้วนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ นี่เลยคือพอออกมาทางเจ้าหน้าที่จะคุมตัวแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวผู้ต้องหารายนี้นะ นายเอเนี่ยนะคะ เขาก็ทำการหลอกลวงผู้เสียหายหลายรายนะ ใช้กลอุบายยังไง ก็คือไปหลอกผู้เสียหายนะคะ ให้มีการจัดตั้ง วิสาหกิจชุมชน แล้วก็ไปลงทุนปลูกต้นกัญชา
อืม
อะไรอย่างนี้นะคะ
อือฮึ
คือเหมือนกับว่า เอ้ย มาลงทุนกับตัวเอง เออ แล้วก็มีการแบบว่าไป ไป ไปหลอกเอาเงินเขามานั่นแหละนะคะแล้วก็มีการอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ อันนี้พอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้ก็ยังคงปฏิเสธนะ คือปฏิเสธทุกข้อหาเลยนะคะ
อืม
แต่มีหมายจับ สิบ สิบหก หมายจับ
สิบหก หมายจับ โอ้โฮน่าเชื่อ
คือแบบ โอ้โห
อืม
อะไรจะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็จากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพบว่าตัวนายเอนามสมมติคนนี้นะคะ เคยมีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลมาแล้ว เดิมเนี่ยชื่อว่านายธีรศักดิ์นะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลย ก็มีคดีเกี่ยวกับลักทรัพย์เวลากลางคืนด้วย
อื้อฮือ
มีคดีฉ้อโกงอย่างอื่นด้วยเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าก็ยังคงปฏิเสธกันอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรมีหลักฐาน
อืม เดี๋ยวหลักฐานชัด
หลักฐานเพียบ
ก็ เออ ถ้ามีหลักฐานก็พูดไม่ออกแล้ว
ใช่นะคะ
นะก็ต้องยอมรับ
ก็อันนี้เดี๋ยวเอาตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมนะ
อืม
ในพื้นที่เกิดเหตุล่าสุดนะคะ สองสภ.จอมบึง จังหวัดราชบุรีนะคะ
ค่ะ